เอาเอาคนถ่ายพร้อมแล้วครับ <laughs> เออเอาพี่น้องสวัสดีครับผม คนหวานเขาถามกันว่าพร้อมหรือยัง ผมไม่รู้ครับแต่คนถ่ายพร้อมแล้วครับ <laughs> เอาคลิปนี้นะครับอยู่ที่ ปานปราสาทเบงครับ อำเภอกาบเชิงสุรินทร์นะครับบัตรบัตรพันหนึ่งนะครับ วันนี้ ประมาณสามสิบแพครับ รอติดตามนะครับช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงพี่น้องอ้าวนี่ครับ มีเซียนแหนะครับ คาเหล็กท่านหนึ่งนะครับ นี่ใจมันรักพี่น้องเจอแกเมื่อเช้าอยู่ครับคุยคุยกันนิดนึง นี่ครับ ขาเทียมครั้งหนึ่งนะครับแกอยู่ฝั่งนะครับ ก็ ฝากไปดูแลกันด้วยครับพี่น้อง รอแค่สัญญาณครับรอแค่สัญญาณ อ๋อทั้งหมดแถวตรง เตรียมตัว เตรียมตัวครับเตรียมตัว <laughs> เอาใครเปิดก่อน เดี๋ยวใครเปิดก่อนจะทายก่อน <laughs> โอ้ทางนู้นระวังอย่างดี เอาพร้อมแล้ว จวดเออเอาจวด อ่าชาแรกลงไปแล้วพี่น้องมา อ่าตรงไหนจะเด็ดครับตรงไหนจะเด็ด ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดตรงไหน ดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงแล้วครับโอ้โหดึงไม่ขึ้นครับผมเลย <laughs> โต เอาแล้วครับถอดเสื้อไปงัดของใหญ่แล้ว เอาเอาตรงไหนจะซูมยูมครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บฝั่งไหนฝั่งไหนพี่น้องกำลังมองกำลังมองหาอยู่ ฮะต่อดึงเหรอ ฮะต่อดึงเหรอ บาดพี่น้องเม็ดแล้วเม็ดต่อแล้วโอ้โหยังใหญ่เลยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมามาพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวพี่สรยาตมาถ่าย
บา ด
โดนแล้วครับโดนแล้วแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร
นี่แหละคน คนใส่เสื้อพี่โชคพาลุยก็จะมานี้แหละครับ
อย่ามาอย่างนี้แหละอยู่บ่อยู่บ่ล่ะ
เนี่ย ปือฮะ
โอ้ยบังใจเลยดิมาดึงเนี่ยทิ้งไปก่อน
บาดพี่น้อง ต่อมันดิ้นเมื่อกี้นะ
โอ้ยมันไม่ได้หน่อยเด้เกือบสิบโลเด้
บาดมามาพี่น้องลุ้นตรงนี้ก่อนครับลุ้นตรงนี้ก่อนครับ
มันออกบ่ อย่าบอกว่าฮะ ทีเดียว หนึ่งทีเดียว มันอาจจะปล่อยทีมไปก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
โอ
อ้าว้
ย
ยางยางยางมันสับขาหลอกเราอย่างนี้เลย
อืม
ปามรู้แหปามรู้แห
ไปแล้ว โอ
ฮะ
้
เอาไปจริงๆครับพี่น้องเฮ้ยหางน้ำนี่ไง
ยว่าให้ทีมไปก่อนหนึ่ง แมนบอแมนบอ
เม็ดเม็ด
ไปแล้ว โอ้บักใหญ่เลยแล้วมันนึง
ผมรู้ดีเขาหลอกกล้องเขาหลอกกล้อง
ไปบูบูฮะ มาอยู่โอ้เหมันทีไปบ่
ปึ๊บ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 เอออยู่แต่ปลานินครับอยู่แต่ปลานิน
โอ้ไม่ใช่ตัวนี้เมื่อกี้มัน อยู่แต่ปลานิน
เอาเห็นเม็ดเม็ดเห็นเห็นเม็ดเม็ดเห็นเม็ดเม็ดนิดนึงครับ
แต่เพื่อน เดี๋ยวไม่เป็นไรแต่เพื่อนก็จัดให้
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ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 
ปึ๊
โอ้มันหนึ่ง
บเห็นทางทางอยู่ครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
มันแมนเลยแล้วมันหนึ่งนี่ แต่ได้แล้วมันหนึ่ง มันบอกเกี่ยวมั้งเกี่ยวเหมือนกันนะ
นินครับนิน
มันดึงแหไปแล้วเนาะมันหนึ่งปล่อยแล้วได้มันหนึ่ง
สองตัวสามตัวครับสามตัวครับ
โอ้แต่แหตัวนี้อยู่ อยู่อยู่มันหนึ่ง
แล้วพี่น้อง
แต่ประมาณปลาเลี้ยงเนี่ยมันปลากอ
ปลาคอครับ
ปลากอ
บาดใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ปลาโขปลาโข ปลาคอครับ
ครับสายปลาคอ
เขาจะชอบไซนี้นะครับ
มันอยู่ตึงๆวันหนึ่ง
เขาชอบปลาคอไซนี้แหละพี่น้อง
ฮะ
มันอยู่ตึงๆมันก็ดึงเหี้ยตั้มเหี้ยงคือกันเลย
เอ
หมอมันแมนปลาคอดอกแต่อยู่ถึง
อ ปึ๊บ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 
ผมมันบ่บายสองคนละสองพื้นเลย โอ้
มามามา
เอ
ปลาตะเพียน
อตะเพียน ยักษ์ใหญ่
อ่าเหมือนจะโดนปลาหรือเปล่าครับ เห็นดึงมาแล้วปล่อยแหกลับครับ จากประสบการณ์เมื่อร้อยปีนะครับที่ผมถ่ายมาครับ
ไรสู้
ผมประสบการณ์โชคโชนในการถ่ายนะครับ <laughs> ใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม โอ้ยใช่ครับใช่แล้วครับ
โอ้ใช่แล้วครับ ใช่ไหมครับอ้าวปล่อยครับปล่อยปล่อย
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับพี่น้องอ่า
ใช่ไหม ผู้มีประสบการณ์เนาะ
ตัวใหญ่ตัวแรกครับ
เราคงรู้
ตัวใหญ่ตัวแรกครับมาน่าจะเป็นบึกนะครับตัวนี้
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับอ่าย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 า
อาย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 า ปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นหางแวบๆไอ้ยะ
มาแบบ
ไม่กระโตกกระตาครับนิ่งครับเรียบร้อย
นี่อ่า
บึกครับเป็นบึกครับ ทางทางครับมีทางทางครับตะเพียน นิน แล้วก็นินอ้าว มา ลุ้นจากด้านหลังนี่แหละพี่น้องน่าจะโดนตัวใหญ่ไหมครับ เป็น เอฟ ซี ที่เพิ่งมาหว่านบอแรกนะครับ ลงสนามจริงครั้งแรกนะครับ มาจากชัยภูมิแต่ว่ามาอยู่ที่ ชุมพลบุรีหรือเปล่าจำไม่ไม่ได้ครับเมื่อเช้าแกบอกอยู่ครับ มาอยู่สุรินทร์นี่แหละครับ ประเดิมงานแรกครับเคยดูแต่คลิปนะครับวันนี้วันนี้ จะอยู่ไหมครับ อ่าพี่น้องถ่ายเก็บไว้ให้ก่อนครับงานแรกของแก
อยู่ไหมอยู่ไหม
อ้าว เคยดูแต่คลิปครับวันนี้ได้ลงสนามจริงครับงานแรกเลยครับ เนี่ยแต่ก็โดน พี อี อยู่ครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาผมเป็นคนอยู่เบื้องหลังแกนะครับผู้อยู่เบื้องหลังก็ถ่ายจากข้างหลังครับ อย่างอย่างอย่างพี่น้องประสบการณ์ครั้งแรกมา แกจะเอาปลาแบบไหนนะครับ
ไปแล้ว
ดูคลิปประจำดูคลิปประจำ มาเจอตัวมาเจอจริงๆเออโอ้จาระเม็ดโอ้โห
จาราเม็ดโอ้โหบิ๊กบอส จาระเม็ดใหญ่
งานแรกครับงานแรกเจอเลย
ดูว่าระเบิด
โอ้ สายใหญ่ครับสายเจ็ดสายแปดละมั้งเนาะ
อืมใหญ่เจ็ดแปด
อ้าวงานแรกงานแรกมีเฮ
งานได้มี
อ่า ดีนะครับโดน พี อี
โอ้ เนี่ย
พี่น้องเป็นช็อตเด็ดเลยครับลงสนามแรกนะครับนี่ เอฟ ซี จากชัยภูมิ
เยอะๆ
เนี่ยแกก็จะยังปลดปลาปลดอะไรไม่ถนัดนะครับเพราะว่างานแรกเลยครับ ปกติดูแต่คลิปนะครับ เอาพี่น้องยังงงๆอยู่ครับ
จะงงอยู่จะเอายังไง
งานแรกเจอของใหญ่ครับ
เจ็ดแปดโล
หาหาหาทางออกยังไม่เจออยู่ครับ
โอ้ยโอ้ยไงอย่าทำหลุดนะครับ
อ่านี่ครับ
โอ้
ก็จะ
ไปนู่น นี่นี่นี่เอาอะไรครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ไอ้เอาเอา
ตองไกล โอ
ปึ๊บ้มาหนึ่ง
สามโลสี่โล ห้าโลแล้วมั้ง
เอาเดี๋ยวดูครับ โอ้โหสู้กันอยู่ครับสู้กันอยู่ครับ ช็อตเด็ดเลยพี่น้องประเดิมสนามแรกครับ
อะไรอีกอะไรอีก
เดิมสนามแรกเจอเลยครับ โอ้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 ปึ๊บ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 
โอ้โหตัวใหญ่นะจระเข้โอ้เจ็ดแปดโลพี่
ตัวใหญ่ครับ เออเรียบร้อย
ตะเพียน ทิพทีละหน่อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
แต่ตะเพียนรุ่นนี้มันยัง
ต้องเออปลาไหลบึกอะบาดพี่น้องนี่ได้มาหนึ่งแล้วครับ บึกอยู่ครับบึก อ้าวสามตัวตรงครับเริ่มมาแล้วครับ ไปเรื่อยเด้ไปช่อนก็ได้ อืมพี่น้อง ไปปลาด้วยได้ลูกมะพร้าวด้วย นี่ครับ ได้กะทิไปแกงด้วยครับ <laughs>
เป็นเจ้าของบ่อมะพร้าว
เออเอาใส่ใหญ่อยู่ครับใส่ใหญ่อยู่ มันเพิ่งขึ้นมาครับมันไปซ่อนตามลูกมะพร้าวนี่แหละมาเขาโดนของใหญ่อยู่ครับ ต้องลงไปมุดช่วยครับ มีปลาเขาบอกมีปลาอยู่เป็นปลาอะไรครับ โดนตอไม้พี่น้องอย่างใหญ่ครับ ต้องลงไปมุดช่วย โอ้ทางทางครับมามาแห่ไหมแห่ไหมโอ้โห เออห้าหกตัวอยู่ครับ สุมยุ่ม อันนี้คนหวานเขาพูดเองนะสุมยุ่ม <laughs> โอ้ปลาหมอตะกับมันนะ ปลาตัวยังใหญ่พี่น้อง หมอจังเหยียบ ปะตับปะตับ นู่นทางนู้นโดนแล้วครับ ดำดำเลาะฟังนู่นครับ บึกครับโดนบึก อ้าว ตะดาบเตี้ยได้ยินแบบเอาไปถอดที่บ้านว่ะ บึกครับ โอ้ น้องปลาช่อนตัวอ้วนตัวนี้ ปลาช่อนมาแล้วครับตัวที่สองโอ้เกือบหลุดแล้ว <laughs> โอ้ขาดแล้วนะโอ้
ขาดพอดี
พอดีเป๊ะเลยครับ อืม
ปลายเดือนเจอกันที่ลำตะโคง
อ่านี่ครับอีกเจ้าหนึ่งที่ได้ปลาบึกนะครับ
ปลายมีนา เจอกันที่ลำตะโคง
นี่พี่น้อง ฝากฝากแจ้งข่าวครับปลายมีนาครับ ลำตะโคง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วย
นี่ครับ ลำตะโคงอันนี้จะอยู่ที่บ้านด่านเนาะ บ้านด่านบุรีรัมย์เด้อพี่น้องรอติดตามข่าวสารนะครับ
ที่สามต่างหาก
ปลาย ปลายปลายเดือนปลายปลายเดือนมีนาครับรอติดตามข่าวสารได้ครับ สายธรรมชาตินะครับ
ซึ่งไฟตรงไงอ่ะ
เออได้อยู่คนเดียว บ้านแต่เองเนาะ ปลาเล็กก็ได้ปลาใหญ่ก็ได้
บ้านมุ้ย บ้านอาทบเลยเอง
นี่ครับ ก็ได้ปลาบึกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ โอ้ได้ปลาใหญ่แล้วปลาเล็กไม่ต้องเอาแล้ว
นอ
นอ
เลยแปดสบาทอายุ
<laughs> อ่าอันนี้จะเป็นการซ้อมหว่านกบให้ดูนะครับ <laughs> อ๋อซ้อมไว้เอาคนเออหว่านกบหว่านเขียดวันหน้าฝนมันต้องหว่านในน้ำอยู่แล้วกบนะ เฮ้ย จวดเออ หว่านแบบนี้กบเขียดตายทั้งบางครับ
อะไรก็หวานกนรก็หวาน
ฮะหว่านหนูด้วยเหรอ
หวานหนูด้วย
ป๊าด เอาแหไปหว่านหนูพี่น้อง
เลยโยนูมอยมือแต่ดอก
เออ เราเราเปลี่ยนจากหว่านหนูเป็นมีอีข้างหน้าหน่อยไหม
มันตั้งสิบห้าตัว
เอออุ้มก่อนอุ้มอุ้มโชว์นิดนึงเออ
เยอะสีทองชก เฮ้ยโถอันนี้บังนุตไรเนาะ
นี่ครับ
ที่ไหนเป็นปลาสวายนะไม่ใช่เกิด
มา ไปไหนก็มาตลอด
บุญเกี้ยวเอาดูดูด้วยกันเป็ดเท่าไหร่เป็ดสี่ใช่ไหมเป็ดโลสี่ขีดใช่ป่ะใช่ไหม
ที่ที่สามขีด
แปดกว่า
แปดเขาสั่งห้าโล
อ่าพี่น้อง เขามีบ่อแถมบ่อเล็กให้ฝั่งนี้ครับ อ้าว ก็ทางนี้ก็ อยู่ที่ความสมัครใจครับใครจะมาหว่านบ่อแถม นะครับปลามันไม่ไม่หนาพี่น้องเขาคืนค่าบัตร คืนคนละสามร้อยนะครับคนละสามร้อย มา บ่อลุ้นครับติดตามครับ บ่อเล็กๆครับบ่อแถมพี่น้องบ่อแถม มา ดูบ่อแถมครับบ่อแถม <laughs> เออ เอาพี่น้อง บ่อแถมนะครับจะมีอะไรเป็นช็อตเด็ดๆให้เราได้ลุ้นไหมครับ โอ้ยปลาละจวดจวด เออมาได้ประมาณสักสิบแหครับสิบผืนเดี๋ยวเต็มเลย อ๋อ
แต่เดียวหูเรื่องมันจะได้
เอามา เราลุ้นครับมีอะไรเด็ดๆไหมครับบ่อแถมนี่ ใครจะไปรู้ครับปลาอาจจะมาแอบอยู่ในนี้พักสองตัน <laughs> ยังไม่มีเม็ดเลยครับ ยังไม่มีเม็ดอะไรเลยครับ มา ปึ๊บปึ๊บ ตึกตักไหม เอาถ้าได้ปลาก็แปลกแล้วทั้งนั้น ไม่ตึกไม่ตัก โอ้มีเม็ดมีเม็ดเออ โอ้ใครมีเม็ดอีกโคตรตื่นเต้นนะ ว้าวโอ้หวานคนสุดท้ายเม็ดจะแพ้เลย โอ้แหเกาะกัน อ๋อ อุ้ยนี่ไงเม็ดใหญ่เลย ทางมะพร้าวมั้งเนี่ย ดูทรงน่าจะเป็นทางมะพร้าว อ๋อดูสามสี่ตัวอยู่ดูตะเพียนตะเพียน ปาด เอาดูดูดูเขาได้มาจากบ่อนู้นครับ ซุ่มยุ่มอยู่ครับ อ่ะ แน่นแน่น มาแล้วครับตะเพียนหนึ่ง ตะเพียนหนึ่งมีอะไรเพิ่มไหมปึ๊บปึ๊บ เพียนตัวหนึ่งครับ อ๋อฝั่งนู้นเหมือนจะมีโยกด้วยครับ โยกหลายตัวเลยโอ้โห นู่นครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม อ่าสามตัวครับ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่เลย อ๋อบาทคนสุดท้ายเมื่อกี้น่ะเห็นเม็ดอยู่ ปืดปืด ปืด เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มเออปลาช่อน ไปปลาช่อนครับ ทางนู้นเขาวานได้ โอ้ ลูกออสหรือเปล่าลูกออสนะ หัวใหญ่ไงลูกออส
ไม่ยังบ่มีป่า
<laughs> ดูครับไอ้ตัวเล็กตัวเล็กถือลูกออสไปแล้วดู เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ต้มแต่หัวแซ่บๆ นะคนละชาสองชาครับ คนเก่าก็ขึ้นไปแล้วคนใหม่มาใหม่ <laughs> ได้คนละเทื่อทั้งตัวเอา เออไม่ได้บ้างเอาพี่น้องกลับไปบ่อใหญ่คืนแล้ว เออเอาโอเคครับผมแค่นี้แหละพี่น้อง